ภาพจากกล้องวงจรปิดมีถึงแค่นี้นะครับแต่จากผลชันสูตรศพพบว่าศพคุณชิดจันทร์นั้นเธอถูกบีบคอ จนขาดอากาศหายใจ และคนสุดท้ายที่อยู่กับศพ ก็คือคุณ
แต่คุณก็เห็นนะครับว่า ผมถูกทำร้าย
คุณอาจจะมีการต่อสู้และเผลอบีบคอเธอจนเสียชีวิต
แต่มันก็ไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดไม่ใช่เหรอครับและอีกอย่างหนึ่งก็ไม่มีรอยนิ้วมือของผมที่ศพของชิดจันทร์ด้วย
คุณรู้ได้ยังไง
เพราะถ้ามี คุณตำรวจคงไม่นั่งเสียเวลาคุยกับผมอยู่แบบนี้แล้วครับ นู่น ป่านนี้ส่งฟ้องผมไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับ คุณตำรวจสามารถสอบปากคำผมได้ตามกฎหมายเลย ถ้าอยากรู้อะไร ก็ถามผมมาได้เลยครับ
ครับท่าน ยังไงผมก็ต้องขอรบกวนท่านด้วยนะครับ ผมมีลูกชายคนเดียว ขอบพระคุณมากครับ
หนูลำ คุณนาสิทธิ์เป็นยังไงบ้าง
ยังให้ปากคำอยู่ค่ะคงจะอีกนาน
ฉันคุยกับท่านผู้บัญชาการแล้วนะ ท่านบอกว่าชิดจันทร์น่ะเป็นคนโทรไปขู่วางระเบิดเพื่อรอให้นาสิทธิ์ออกมาเพื่อทำร้าย มันน่าจะเป็นแค่การป้องกันตัวนะ นาสิทธิ์ไม่น่าจะเป็นอะไรมากหรอก
คุณอาคิดว่าคุณนาสิทธิ์ฆ่าคุณชิดจันทร์จริงๆเหรอคะ คนอย่างคุณนาสิทธิ์ถึงจะใจแข็งมีเล่ห์เหลี่ยมเขาไม่มีทางฆ่าใครได้หรอกค่ะ
จริงอย่างหนูดำว่า ฉันนี่มันไม่ไว้ใจลูกชายตัวเองเลยนะ สู้หนูลำก็ไม่ได้
ไม่หรอกค่ะ รำรู้ว่าคุณอารักคุณนาสิทธิ์มาก ถึงแม้ว่าจะไม่แสดงออกก็ตาม คุณนาสิทธิ์บริสุทธิ์ค่ะ รำมั่นใจ
แต่ถ้าคุณนาสิทธิ์ไม่ได้ทำ แล้วใครทำ ใครกันที่มันจงใจใส่ร้ายคุณนาสิทธิ์แบบนี้
เรื่องนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆสืบก็ได้ แต่เรื่องที่สำคัญมากที่สุดตอนนี้ก็คือ
BugabooInter